12 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าสาขาเมือง นายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า อาจารย์ลลิตาเดชาวุฒิรองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีด้านวิชาการ พร้อมนักศึกษาพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมกันจัดโครงการวัคซีนป้องกันไวรัส HPV ชนิด 4 สายพันธุ์ ให้แก่นักเรียนและนักศึกษาหญิงอายุ 15-21 ปีที่ศึกษาในสถานศึกษาจังหวัดจันทบุรี โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการ มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยในสตรีทั่วโลก ส่วนใหญ่พบในช่วงอายุ 35-50 ปี มะเร็งปากมดลูกเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย โดยพบเป็นอันดับ2ของมะเร็งในสตรีไทยรองจากมะเร็งเต้านม สำหรับจังหวัดจันทบุรีในปี 2565 พบผู้ป่วยมะเร็งในเพศหญิง 3 อันดับแรก ได้แก่มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ และมะเร็งปากมดลูกตามลำดับ โดยพบมะเร็งปากมดลูก 38.79 ต่อ 100,000 ประชากรในสตรีอายุ 30-60 ปี องค์การอนามัยโลกมีนโยบายในการกำจัดโรคมะเร็งปากมดลูกให้หมดไปภายในปี 2030 สำหรับประเทศไทยมีแผนการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติ ครอบคลุมตั้งแต่การป้องกัน การคัดกรองและการรักษา โดยปัจจุบันได้บรรจุในแผนการดำเนินงานของเขตสุขภาพทุกแห่งทั่วประเทศ ซึ่งด้านการป้องกันได้แก่การฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก สำหรับวัคซีน HPV ชนิด 4 สายพันธุ์ สามารถป้องกันเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ 16 และ 18 โดยป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้ถึง 70% และป้องกันเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ 6 และ 11 ที่ทำให้เป็นโรคหูดหงอนไก่ได้มากถึง 90% สำหรับโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูก โดยฉีดวัคซีน HPV ชนิด 4 สายพันธุ์ ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหญิงอายุ 15-21 ปี ที่กำลังศึกษาในจังหวัดจันทบุรีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 666 คน
นะทำไมตอน 14 ทีนี้ มันต้องขี่อย่างน้อย2โดสถ้าอายุ9